ผมล้มผมล้มผมล้มไม่เฟรน
วายมีใครเสียชีวิตวะ
เออไปแล้วเออไปแล้ว เออไปแล้ว
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
เอาเพื่อนไปชุบด้วยเอาเพื่อนไปชุบด้วย
ตายเปล่าตายเปล่าใครใคร
อุ้มศพไปด้วยเด้ออุ้มศพไป
เออคิดแคทไปไหนวะ
กันหลุดกันพลาดหลุด
แคทหรือเปล่าครับเห็นยืนนิ่งตั้งนาน
แคทแคทแคท
มีกี่ศพอ่ะพี่นับคอยแบบคร่าวๆได้ไหม
เดี๋ยวนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
แปดเหรอ เก้าสิบนี่เราได้สักไฟยังเนี่ยแต่ก็ยังไม่ถึงไฟป่ะพี่
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเขาเออใช่ไหมก็ให้เขาไปรวมไปก็นับไปแล้วเดี๋ยว
ได้เลยได้เลยครับพี่
แต่ตรงนี้ก็น่าจะนับไป
very good very good นะ
โซท็อปอ่ะ
มาแล้วนะมาแล้วนะรอ
โอ้โห น้องกูหน้าทิ่มเลย
จีมินครับจีมินโอเค
ถือศพไว้ก่อนถ้าถ้าได้เปรียบแล้วถ้าจะไปเอาข้างนอกอ่ะวางศพไว้ข้างใน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่เขาเจ็บ
สองตรงนี้สองศพนะ
โอเคครับเดี๋ยวพี่
ลงมาลงมาระวังระวังลงปืน ควันแรงนะดูเลือดกันด้วยนะ
ควันแรงเด้อดูเลือดกันดีๆเด้อ
แก๊สมานะครับแก๊สมาเด้อระวังนะเขาโดนแก๊สอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บป่ะพี่ถ้าเจ็บเหรอ
เราเราไม้กอล์ฟขวดขวดขวดไปได้ปะ
โอ้เจ็บ
เอาไม้กอล์ฟเตี้ยไปได้ปะวะ
ใช่ใช่
เออเบสบอลไหม
การหายใจหรอไม่เห็นเรา
เนียนๆไป ป่าไม่พี่ซีพี่หยิบ
มันไม่ใช่
เออเราหยิบแล้วเราเวียงเวียง
ระวังควันด้วยนะครับระวังควันครับ
ใช่ใช่โดน
ระวังควันระวังควัน
ชอบอยู่ควัน
เฮ้ยไม่ใช่คนละควัน
เขาอาจจะโยนยัดมันตรงนี้นะระวังด้วยนะมันเป็นจุดที่
ไม่ข้ามไม่ข้าม
โยนมา
อันนี้ดีหรือเปล่าผมเปล่า
แล้วก่อม็อบอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมในระเบิดอะไรขนาดนี้แกน้ำตาปะเนี่ยพี่
แล้วเขาโยนแก๊สให้เขาโดนเอง
แก๊สพิษครับแก๊สพิษ
เขาวิ่งเข้ามาเขาโดนเองแล้วนะ
เข้ามาแล้วนะระวังนะ
อุตาย
โอ้ยฟุ้ง โอ้ยเจ็บมากคุณตำรวจเจ็บ โอ้ยเลือดกูลดไอ้เหี้ยเลือดกูลดจะตาย เลือดกูลดจะตายเลือดกูลดจะตาย
ตาแสบตา
ดีนะกูกินกับมัน
ทำไมหรอทำไมหรอ
จีเน่
กินองุ่นนะชัด
เผื่อเขาได้ยินแล้วเขาจะวิ่งเข้ามา
กินองุ่นแน่นอน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงแรงมากกูเกือบตายเหี้ย
เห็นไอ้งอกมันอุ้มเป็นศพ
โอ้แสบตาพี่แสบตาแสบตา
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
ใช่ใช่พี่โอ้ยโอ้
ดูเลือดด้วยนะคะทุกคนระวังเลือด
เลือดเราเลือดหายเพลินนะพี่
หลบหลบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
จะเข้ามาแล้วนะจะ
ตายตายตายปาดดิเอา
แสบตา
ไม่ทัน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 กลับไปแล้ว
เดี๋ยวพี่โจทำไม
เมื่อกี้หน้าชนกันแล้วอ่ะ
ตกกระต่ายจัง
ไม่เมื่อกี้หน้าชนกันแล้ว กูโดนยิง
พี่โจโดนยิงจากไหนอ่ะ ยิงทะลุได้
ไม่โดนไม่โดนพี่ไม่เจ็บ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไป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 
ผมล้มผมล้มผมล้มไม่เฟรน
วายมีใครเสียชีวิตวะ
เออไปแล้วเออไปแล้วเออไปแล้ว
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
เอาเพื่อนไปชุบด้วยเอาเพื่อนไปชุบด้วย
ตายเปล่าตายเปล่าใครใครไม่ตายบอก
ตายไม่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 ตาย
เพื่อ
ข้างหลังอย่าดันมาข้างหน้าใครมีศพอย่าไปดัน
อย่าเอาศพออกไป
ไม่ได้
พี่บอกเอาศพกลับมาข้างหลัง
ไม่เฟรน
เอาศพกลับมาข้างหลัง
Help me ดันเข้ามา
ดึงให้ผมดึงให้ผมดึงให้
ศพอย่าออกข้างนอกเลย
ไม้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 ออกมาช่วยหน่อยไม้เอ้ยน้องเว้นดำแล้วน้องเว้นดำแล้วเขาดำแล้วออกมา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 
ดันดันออกมาก็มาช่วยเพื่อน my friend
สวยสวยครับ
ไอ้ใครจะดันข้างนอก
Let's go
ไม่ต้องเข้าออกไปลึกไม่ต้องออกไปลึกเพื่อนไปนู่น
ข้างนอกมาเอาศพเข้าไปก่อน
เอาศพไว้ก่อน
ข้างนอกเอาศพเข้ามาข้างในก่อน
ไปไปไปดันไปเอาหมอดิ
ใจเย็นใจเย็นคุณหมอคนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวใจเย็นใจเย็น
ออกมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนซ้ำอยู่เพื่อนโดนซ้ำอยู่
บอกพี่ป๊อปหน่อย
เฮ้ยข้างในข้างในดันออกมาหน่อยข้างในดันมาหน่อย
ป๊อปยิงกดปืนให้หน่อย
ข้างในดันออกมาหน่อย
นี่คนนี้คนนี้เอาเอาเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน
ข้างในดันออกมาหน่อยครับข้างในโอ้มันยังปิดไม่ได้วะมึงอย่าแย่งกันเล่นดิเฮ้ยเล่นคนเดียวไปเลย
ป๊อปพี่ป๊อปบนบนหลังคาบนหลังคามีปืนบนหลังคามีปืนพี่ป๊อป
บนหลังคาบนหลังคานี้เลยพี่บนหลังคานี้บนหลังคานี้พี่ป๊อปข้างหลังข้างหลังพี่ป๊อปบนหลังคาพี่ป๊อป
ป๊อปป๊อปหลังคาก่อนนะหลังคาก่อนป๊อป
หลังคาเรเบลเลยครับหลังคาเรเบล
เย็นพี่เราโดนปืนข้างบนกด
ป๊อปยิงป๊อปยิงป๊อปยิง
เอาเอา
พี่ป๊อมลบอยู่พี่ป๊อมลบอยู่ไล่ไปไล่ไปไล่ไปไม่เป็นไร
เอาตัวละก่อนเอาตัวละก่อนไปเอาตัวละก่อน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดันไปถึงรถดิ
ที่เหลือช่วยเพื่อนดันหน่อยดิ
ดันไปดันไปเอาดันไปเอา
เสื้อเอ้ย
ดันข้างในไว้ด้วยนะ
ตายไม่ตายไม่
ล้มนะล้มนะล้มเฉยๆล้มเฉย
เสื้ออีกแล้ว
โอเคโอเค
ลงครับลงลงเฉยๆครับ
อยู่เพื่อน
งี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 
กูชบกูชบกูชบ
อุ้มเขาเข้าไปด้วยอุ้มเขาเข้าไปด้วยอุ้มตำรวจเข้าไปด้วย
อุ้มตัวไปอุ้มตัวไป
อุ้มไปอุ้มไป
เฮ้ยเสื้อ
ไม่แต่สโมกแรงจริง
แรงแรงโคตรแรง
แรงมากอ่ะ
แรงแบบ
มันเข้าเนื้ออย่างเดียวเลยอ่ะมันเข้าเนื้ออย่างเดียว
เออปั๊มยาแทบไม่ทัน
ปั๊มยาไม่ทันเลย
มีตำรวจตายเพอพิษด้วยนะ
เออเหรอ
ถือศพไว้ถือศพไว้ครับ
หนูแทงไปทีเดียวเองแล้วเขาก็ตายเลย
ไม่เฟรนถือไปเด้อ
ถือห่อไว้ครับถือห่อไว้
หมอไว้นะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวหมอมาเลยระวังเด้อ
ถือห่อแล้วไปรอข้างนอกเลยก็ได้นะเดี๋ยวเขา
ไปรอข้างนอกเลยไปรอข้างนอกเลยไป
ตั้งรถเหมือนเดิม
โอ้โหไม่ค่อยมีคนอ่าน dark chat เนาะมึงว่าไงซีเล
ผมก็ไม่พยายามกัน
เอ้า
อันนี้อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อเออนั่นเลยพี่อ๋อขอโทษครับตำรวจพี่พี่หมอผมแบบตายล้นล้นแล้วพี่ผมแบบทำอะไรไม่ถูกขาแข็งขาแข็งพี่
ไปไปไปเอ้ยอย่าอย่าไปครับไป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 
ครับครับพี่ครับครับ พี่ผมปวดขาพี่
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
พี่ผมปวดขา
รีบออกมารีบออกมาอย่าอย่าอย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะเกิน ซีเล่เร็ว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 ซีโร่มากันเร็ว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 
ปวดขาพี่ผมปวดขาผมปวดขามากเลยอะพี่โอ้
มันเป็นการขัดขวางไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนแบ็คลิสต์หรอก
แต่มันขึ้นสองอ่ะ
ไม่ซีเลน้องมึงมานี่ก่อนมึงมานี่มามาคุยกับกูก่อนมาคุยกับกูก่อน วางวางศพทิ้งไว้แล้วมานี่ขอคุยกับพี่
มีบทไม่มาใช่ไหมยังไม่เออ
อันนี้ไม่คือเวลาเราจะเล่นเหลี่ยมใช่ไหมเราแค่แบบว่าเดินอย่างเดียวพอไม่ต้องแบบว่ามันจะไปเป็นขัดขวางการทำงานอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราโดนปรับ
โอเค
แค่แบบไม่ต้องพูดเลยเลยก็แค่แบบค่อยๆเดินออกมาเฉยๆมันช้าอยู่โอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เอามาวางไว้อะ
ดีนะ
ใช่
เรียกไปเลย
เรียกเลยเรียกเลยจิ้มเลยถ้าโตจะทำอะไรจิ้มเลย
เน้นมีดอ่ะเน้นมีดเอานี่ออกไป
ลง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 
ใช่ค่อยค่อยเข้าที่หลัง
ไปไปเข้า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 ห้องไหนห้องไหน
ที่เหลือตั้งรถที่เหลือตั้งรถ
เมื่อกี้
เซ็ตรถหน่อยเซ็ตรถหน่อยใครเจ้าของรถ
กูว่าเออเละเทะไปหมดอะวันเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ต้องมีปรับเปลี่ยน
เขาตั้งถอยเขาตั้ง
ไอ้ศพ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว